สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel กลับมาพบมาพูดคุยกันในเรื่องข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคย ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่มาสนับสนุนทุกช่องทางในการที่เผยแผ่ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า คลิปนี้นะครับผมเองก็จะมาพูดคุยมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องของเมตตา ซึ่งก็เป็นพรหมวิหารธรรมเป็นความที่จิตมุ่งดีปรารถนาดีเป็นความรักใคร่ปรารถนาให้ผู้อื่นนั้นมีความสุขมีความเจริญ เมตตานั้นเป็นภาวะของจิตที่ตรงกันข้ามกับโทสะหรือพยาบาทหรือสิเนหาความรักที่อาศัยกาม เพราะว่าความเมตตานั้นจะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ส่วนสิเนหานั้นจะเป็นความรักที่เป็นกามคือเมตตานั้นเป็นความรักเพื่อผู้อื่นที่เราเองมีเมตตามีความรักให้กับเขาส่วนสิเนหานั้นเป็นความรักเพื่อตนเอง เป็นความรักที่อยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองรักเพื่อมาเป็นของตนเพื่อให้ตนเองนั้นมีความสุขเพราะฉะนั้นเมตตากับสิเนหานี้จึงไม่เหมือนกันแต่อาจจะมีลักษณะที่คล้ายๆกันเมตตานั้นก็เป็นความเห็นดีเป็นความงามส่วนสิเนหานั้นก็เป็นความดีความงามเหมือนกันแต่ว่าเมตตาเป็นความดีหรือความงามที่ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข แต่ว่าสิเนหานั้นเป็นความดีความงามที่ทำเพื่อตนเองฉะนั้นสิเนหาจึงเป็นศัตรูที่ใกล้ต่อเมตตาเพราะว่ามีลักษณะที่คล้ายกันเป็นความรักเหมือนกันแต่ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันตรงที่เมตตานั้นปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขส่วนสิเนหาปรารถนาให้ตนเองนั้นมีความสุขส่วนโทสะกับพยาบาทนั้นจะมีลักษณะที่ตรงกันข้ามกับเมตตาเพราะว่ามีความแตกต่างจากเมตตา คือโทสะพยาบาทถ้าเข้ามาสู่จิตจะรู้ได้ทันทีว่าเป็นโทสะเป็นพยาบาทไม่ใช่เมตตาแต่ถ้าเป็นเสน่หาเข้ามาสู่จิตก็อาจจะรู้ช้าหรืออาจจะยังไม่รู้ในทีแรกเพราะคิดว่าเป็นเมตตาแต่ถ้าพินิจพิจารณาดูลักษณะของเมตตากับสิเนหาแล้วก็จะรู้ได้ว่าอันเนี้ยเมตตาปรารถนาให้ผู้อื่นนั้นมีความสุขส่วนตัวนี้เป็นสิเนหาปรารถนาให้ตัวเองมีความสุขพระพุทธองค์จึงได้ตรัสสอนให้เรานั้นรู้จักลักษณะของโทสะพยาบาทให้รู้จักลักษณะของเมตตาให้รู้จักลักษณะของสิเนหา คือให้รู้จักที่ใจของตัวเราเองนี่แหละไม่ใช่ที่อื่นเมื่อมีสติกำหนดให้รู้จักลักษณะของโทสะพยาบาทหรือของเมตตาของเสน่หาว่ามีความแตกต่างกันอะไรที่บังเกิดขึ้นในจิตใจก็จะรู้ได้ว่าเป็นโทสะพยาบาทสิเนหาหรือว่าเป็นเมตตาเพราะว่าความเมตตานั้นจะเป็นความดีความงามอย่างเช่นเราเกลียดใครสักคนหนึ่งเมื่อฝึกหัดแผ่เมตตาไปยังคนนั้นให้เขามีความสุขเราก็จะหายเกลียดเขาจากที่เราเองเคยคิดเกลียดเขาก็จะกลายเป็นงามคือจะไม่เบียดเบียนเขาเพราะฉะนั้นเมตตาจึงทำให้เกิดความรู้สึกว่างามในสิ่งที่เห็นว่าไม่งามจะทำให้เกิดเป็นความรักใคร่ปรารถนาดีแม้ในสิ่งที่เคยเกลียดชัง ฉะนั้นการหัดแผ่เมตตาคือหัดแผ่ใจนี้ไปในบุคคลหรือสัตว์ต่างๆ อย่างเช่นในสัตว์ที่อยู่ในอบายในเทพในพรหมในเทวดา จะแผ่ไปโดยเจาะจงหรือไม่เจาะจงก็ตามอย่างเช่นแผ่ไปโดยเจาะจงหรือแม้ในบุคคลที่เป็นศัตรูกันการกำหนดแผ่เจาะจงนั้นอย่างเช่นขอให้สตรีทั้งปวงบุรุษทั้งปวงหรืออริยะบุคคลทั้งปวงผู้ที่เป็นปุถุชนไม่ใช่อริยะเทพทั้งปวงมนุษย์ทั้งปวงหรือสัตว์ที่ตกต่ำหรือตกอยู่ในอบายทั้งปวงก็ปรารถนาให้เขามีความสุขหรือแผ่โดยไม่เจาะจงอย่างเช่นสัตว์ทั้งปวงสัตว์ที่มีลมหายใจมีชีวิตสัตว์ที่เป็นแล้วทั้งปวงบุคคลทั้งปวงหรือสัตว์ที่นับเนื่องอยู่ในอัตภาพใดอัตภาพหนึ่งก็ตั้งสติกำหนดจิตแผ่เมตตาไป ว่าอย่ามีภัยมีเวรต่อกันอย่าเบียดเบียนกันและกันอย่ามีทุกข์กายทุกข์ใจให้มีความสุขรักษาตนให้พ้นจากภัยทั้งสิ้นเถิดการแผ่จิตออกไปนั้นก็แผ่ไปได้ทั้งทิศเบื้องหน้าเบื้องขวาเบื้องหลังเบื้องซ้ายทิศเบื้องบนเบื้องล่างทิศเบื้องขวางโดยรอบหรือแผ่โดยความเป็นมหัตตาคือทั้งหมดในที่ทั้งปวงโดยความเป็นอัตตาใหญ่คือให้ทั้งสัตว์ทั้งบุคคลหรือแม้แต่ผู้ที่แผ่เมตตาเองก็เหมือนกับรวมเป็นอัตตาเดียวกันคือแผ่ไปตลอดโลกเหมือนอย่างว่าทั้งโลกรวมถึงผู้แผ่ด้วยเป็นอัตตาเดียวกันทั้งหมดเพราะโดยปกติแล้วเราทุกคนต่างก็มีอัตตาย่อยๆของแต่ละคนต่างก็อยากจะมีความสุขเกลียดทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้นแต่ว่าความรักสุขเกลียดทุกข์นี้ถ้าไม่แผ่เมตตาก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่คับแคบเฉพาะตัวเองหรือเฉพาะผู้ที่เรารักหรือเป็นความรักที่เป็นเสน่หา อย่างเช่นเฉพาะสามีภรรยาบุตรธิดาหรือมิตรสหายบิดามารดาญาติพี่น้อง ซึ่งจะมีความรักที่เป็นตัวสิเนหาประกอบอยู่เป็นพื้นฐานก็จะมุ่งให้เป็นความสุขที่เป็นความสุขคับแคบแต่เมื่อหัดแผ่เมตตาไปแล้วก็จะทำให้เกิดความรักที่เป็นความปรารถนาให้เป็นสุขปราศจากความทุกข์ขยายกว้างออกไปจนถึงมีความรู้สึกเหมือนกับว่าทุกๆสัตว์หรือบุคคลที่ตนเองแผ่เมตตาให้นั้นก็ให้เขามีความสุขปราศจากทุกข์เช่นเดียวกับตัวเราเองคือปรารถนาให้ตนเองมีความสุขไม่มีความทุกข์อย่างไร ทุกๆสัตว์หรือทุกๆบุคคลที่แผ่เมตตาไปนั้นก็ให้มีความสุขไม่มีความทุกข์เช่นเดียวกันเหมือนกับเป็นคนเดียวกันทั้งหมดทั้งโลกแบบนี้เรียกว่ามหัตตา เป็นอัตตาใหญ่เป็นหนึ่งเดียวคือไม่ได้มุ่งยึดถือตัวตนที่เป็นอุปทาน แต่มุ่งถึงภาวะของจิตที่เป็นเมตตาคือเป็นเมตตาใหญ่เรียกว่าเป็นเมตตาครอบโลกซึ่งการแผ่เมตตานี้ถ้าหัดแผ่เมตตาไปโดยลำดับ ก็ย่อมจะทำให้ภาวะของจิตนั้นมีเมตตาฝังลึกอยู่ในจิตใจประกอบอยู่ในจิตใจเป็นเมตตาที่บริสุทธิ์จะมีพลังที่ต้านอารมณ์ที่มากระทบต่างๆที่จะนำให้เกิดความกระทบกระทั่งหรือเป็นความขึงเครียดเป็นความเครียดแค้นเกิดโทสะเกิดพยาบาทได้ และยังป้องกันสิเนหาที่เป็นความรักที่อาศัยกาม จะทำให้เมตตานี้ดำรงอยู่เป็นเมตตาที่บริสุทธิ์และก็จะมีพลังที่เข้มแข็งขึ้นโดยลำดับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมารับฟังกลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสนับสนุนทุกช่องทางก็ขอให้ได้บุญได้กุศลทุกคลิปที่ได้จัดทำอนุโมทนาสาธุครับ